ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go มาทุกคนในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเล่น Blox Fruits อะนะ แต่ Blox Fruits ธรรมดามันก็แปลกๆนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะลอง search หา Blox Fruits นะ เนี่ยมันมี map อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับ Blox Fruits เนาะมันก็คือ Blox Fruits เถื่อนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต search เลยละกันไอตัวนี้นะ Blox Fruits โอเค เนี่ยแล้วผมก็เห็น map Blox Fruits เยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ส่วนมากเนี่ยจะเห็นเป็นรูปมังกรนะ แต่ไอเนี่ยผมอะเห็นคนเล่นเยอะนะ ผมจะลองเล่นแบบนี้ มันจะมี2 map นะครับผม เดี๋ยวเราลองเล่น map นี้ก่อนละกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย มันชื่อว่าอะไรเนี่ย Blox Fruits but very good นะ เป็น Blox Fruits ที่ดีมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม Let's go เลยครับผม Let's go play เลย เล่นไปเลยครับ ใครกำลังมองหาร้านกด game pass เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมมารูช็อปตอนนี้ Blox Fruits ส่งผ่านระบบ username ไม่ใช่ password สะดวกปลอดภัยแน่นอน ส่งไว 100%ครับคุณผู้ชมครับก็แนะนำเลยนะครับผมมารูช็อป โอ้โห เข้ามานะคุณผู้ชม เหมือน Blox Fruits เป๊ะนะครับผม นะโจรแน่นอนครับผมนี่เข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเกาะแรกมันติดกับไอ้เหี้ย museum วะ โอ้โหพระเจ้า เดี๋ยวนะเก็บกล่องเป็นการฟาร์มเวลเหรอวะเฮ้ย โคตรเจ๋งเลยเอาล่ะคุณผู้ชมอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม KINGNONKD นะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มากับ Blox Fruits map เถื่อนเนาะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะหลายๆเซิร์ฟนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟแรกเนาะโอเคใครอยากให้ผมมาเล่นอย่างนี้ก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะเก็บโอ้โหดูเด็ ผมไม่ต้องฟาร์มอะคุณดูครับเอาง่ายคือมาเก็บกล่องอะ กล่องฟาร์มเวลอะ <laughs> ดูเด็ เฮ้ย มาเดี๋ยวเราจะลองมาดูด้านของผมขอเก็บไปเรื่อยๆกัน เสียงดังมาก สุดยอดจริงๆเลยว่ะแบบอย่างนี้คนเล่นเป็นพันนะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวดูถูกนะเว้ย โอเค เยอะกว่า map ผมอีก โอเคครบยัง เสียงค่อนข้างจะดังนะ อยู่ไกลๆแล้วกันนะครับเสียงดังมาก ดูสิ มาเดี๋ยวเราไปทดลองกันที่เกาะลิงกันดีกว่านะครับผมสำหรับผลนี่นะครับ กินก่อนแล้วกันไหมยังไม่กินนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในเกาะนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะกินเลย กินเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูนะว่าเซิร์ฟนี้ อุ้ย skill ผลปีศาจโว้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  เดี๋ยวนะ อุ้ย skill มันดีนะเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเฮ้ย skill มันดีว่ะ เดี๋ยวผมลองใช้อีกรอบนะครับผมทุกคนดูนะ ใครเสียงดังมากเลย ดูเด็เสียงโคตรเดือด ดูเด็ ดูมันยิง นะครับผมอย่างมันใครอยากได้ผลมังกรแบบฟรีๆนะครับเข้า map นี้ไม่ได้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเลย skill Z ครับ โอ้โห ยิงทีหัวเชิดนะครับคนดู skill X ครับผม อ๋อมันก็ตามคอนเซปต์ Blox Fruits เลยนี่หว่า เอ้ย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 เดี๋ยว เมื่อกี้เป็นซีปิวเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไร โอ้พ่นไฟ นี่เจ๋งว่ะ มันก็คล้ายๆหลักเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อต้องรอ มันใช้ผลเรื่อยๆหรอหรือว่าผมต้องตีไปเรื่อยๆ โอ้ผมต้องตีไปเรื่อยๆนะ ผมจะเปิดร่างใหญ่ได้โอเค อุ้ย M1 ก็มีว่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง โอเคนี่ไง นี่ไงอันนี้ไม่ใช่โปรนะคุณดูมันคือมอนนะผมมอนมันปิวนะเนี่ยเห็นไหม สคริปต์ในมอนน่าจะไม่มีนะ หรือเปล่านะครับผมมันเลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะตีไปเรื่อยๆ แล้วก็แปลงร่างให้ทุกคนได้ดูว่าเซิร์ฟนี้ สมจริงไหมนะครับผมแต่ผมบอกสคริปต์มันก็ใช้ได้นะเอามาลองผล ปีศาจนะครับผมมังกรเนาะก่อนไปซื้อของจริงนะครับผมแต่เอาจริงอะเล่นเซิร์ฟหลักนั่นแหละดีละอันนี้ผมมาลองให้ทุกคนได้ดูเฉย โอเคผมจะเปิดไปเรื่อยๆตอนนี้มันก็ Awakening ได้มั้งนะครับผม อันนี้คือ skill F อ๋อบินได้เอ้ยเหมือน Blox Fruits เป๊ะนะน่าจะก๊อปมาเป๊ะๆเลยมั้งคนดูนะครับนี่อันนี้ skill V เห็นไหม เออคล้ายๆใช่เลยแหละคนดู มันคือกันเลยนะ แต่มันก็อาจจะมีบางอันมัน bug อะ skill มันอาจจะดู bug ๆหน่อยนะครับผม ถ้าดูดีๆนะ โอเคเฮ้ย ปิวเลย โอเค โอเคเรียบร้อยเต็มยัง ไม่เต็มอีกโอเคครับผมจะแปลงใหญ่ๆอุ้ยเดี๋ยว lag อุ้ย lag คุณดู lag จริงๆแล้วเว้ย เดี๋ยว โอเค ตีไปครับตีไป ปึ๊บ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  เอาซะ ปิวนอกโลกครับผมคุณดู เอางี้แล้วกูทำยังไงเนี่ยโอ้โห บิน อุ้ยบินก็ถือว่ารวดเร็วนะ รวดเร็วเอาเรื่องโอเค ปัดเอียบมา นึกว่าโปรอยู่นะครับผม อยู่ๆมอนก็พุ่งเข้ามาในตัวเองนะครับ มอนมันมาในตัวผมเว้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เกรียนเกินเซิร์ฟนี้ พระเจ้าโอเคครับผม Awakening ร่างสุดยอดไม่ทันละ โอเคได้ปะ ต้องนะผมต้องนี่ก่อนเหรอ มาอันนี้คือมันเต็มแล้วคุณดู ผมจะรอแค่ skill มันเสร็จ มาครับผมเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมบุ๊บนี่มังกรตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้เป็นมังกรตัวนี้เลย เฮ้ยเอาว่ะคุณผู้ชม เป็นมังกรตัวนี้เลยนะครับผมและ ดัมมี่มันอยู่กับผมเว้ยเฮ้ยรักแบบนั้นเลยเหรอ นี่ไงนี่ไงยิงยิงยิงเฮ้ย skill ไม่แปลกๆคุณดู โอ้โห skill ง่อยมาก อันนี้คือ M1 นะครับการฉีด แล้วแม่งแหลกมากเลยเว้ย โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งโอ้กูตายตายได้ไงวะโดนฆ่า โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟดีกว่าโอ้โหเซิร์ฟนี้ถือว่ามังกรทำได้ค่อนข้างที่จะ <laughs> อะไรอย่างวะนะครับคนดูโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟเลยแล้วกัน มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่งนะก็คือเซิร์ฟนี้เลยเนาะ มันแบบว่าเหมือนกับ PVP กันเหรอประมาณนั้นอะนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลย let's go อู้ เลเวล1ก็มีผลแบบมังกรถาวรเลยนะอันเนี้ย <laughs> จริงๆอันนี้เฮ้ยคล้ายๆกันวะหรือว่าเหมือนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยวผลคิดตัวนี้ตรงนี้เก็บไม่ได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวปิดก่อนเสียงดัง เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอะ เซิร์ฟนี้มันจริงจังเลยเหรอเอ้ยเดี๋ยว skip เอ้ยเอาอ่ะเดี๋ยว เซิร์ฟนี้มันหรือว่ามันไม่มีมังกรฟรีป่ะคุณผู้ชม โห99 Robux เลยเหรอ ผมกลัวผมต้องไปฟาร์มอีกอะ เซิร์ฟนี้ลองบ่ได้เว้ยคนดูแต่ว่าคนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะนะผมไม่รู้ว่าเขามาเล่นเพราะอะไรอะคนดูรู้คอมเมนต์ด้วยละกันไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปอีกเซิร์ฟนะครับผมเซิร์ฟนี้รู้สึกว่ามันไม่มีของฟรีให้ผมอะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟฟรีดีกว่า โอเคนะครับผมก็มาเข้าเซิร์ฟนี้เนาะอันนี้ก็มีคนเล่น700คนนะผู้เล่นนะครับ มันชื่อ map อะไรไม่รู้อะผมจะลองเล่นแล้วกันนะครับผม เฮ้ย map นี้มันมี game pass ด้วยเว้ยคนดูมีแบบแอดมินเนาะ power พลังแอดมินอย่างเงี้ยเหรอ เอาเป็นว่าผมอะซื้อแค่ triple ดีกว่าไหมซื้อ triple แล้วมาให้คนดูได้ดู มันได้จริงหรือเปล่าวะ นี่คือคามุยเหรอพลังคามุย ผมเอาแค่ triple ก็พอเนาะเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยแล้วกัน ว่ามันมีอะไรก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเปย์นะเปย์แบบเขาเนาะ ถือว่าเป็นการอุดหนุนแล้วกัน มาเลยเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมอุ้ย map lag มากเลยอ่ะเข้ามาที map lag มากเลยครับคุณดูโอเคไม่ lag ละ กดทีเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเซิร์ฟนี้ดีว่ะ มาโลก3เลยครับผมเลเวล1เดี๋ยวนะคืออะไรวะ อีเวนต์อะไรอ่ะโอเคเฮ้ยเข้ามาผมมีหอกนี่เลยเว้ยหอกอะไรนะหอกมังกรปะ คนดู เฮ้ยแล้วผมใช้ skill ยังไงอ่ะ เฮ้ยมีปืนด้วย skill Z อ่ะ เหมือนกดไม่ได้นะคุณผู้ชม เหมือนใช้คำสั่งได้เลยเหรอ เฮ้ยแต่ผมใช้อะไรไม่ได้เลยเว้ยคนดูกดอะไรไม่ได้เลย skill Z skill อะไรไม่มีนะ เนี่ยผมกดใช้อะไรไม่ได้เลย เอาแล้วนี้ผมเติมแล้วมันจะได้อะไรวะ skill ก็ไม่มีอ๋อนี่มีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้มีกดคลิกได้ โอเคกดคลิกได้ เฮ้ยไอ้นี่มันโชว์อ่ะ โชว์ของแล้วปีกมันโอ้ skin โคตรเยอะโอ้โหอันนี้คือใครครับเนี่ยอะไอ้คือใครครับไหนขอดูหน่อยดิหน้าตาแกมันเท่จริงเจอแอดมินในเกมนี้หรือเปล่าเดี๋ยวอินด้าเหรอ ใช่เหรออินด้าเหรออินด้าเป็นอย่างนี้เหรอวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเลยแล้วกันนะครับผมนะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันคา safe zone เว้ย เฮ้ยไอ้นี่มันคา safe zone ผมว่ะเดี๋ยวไอ้หมอนี่ไงฉันก็มี3ดาบเหมือนกัน <laughs> เป็นไงเรา ก็มีเอ้า เฮ้ยมันคือใครอะมันโปเหรอ อินด้าตัวจริงไหมเนี่ยอยู่ๆแม่งเจออินด้าตัวจริงเหรอ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมมาเฮ้ย โดนอะไรเนี่ย เฮ้ยผมโดนแอดมินพามาในโลกแอดมินเหรอ เฮ้ย ครั้งแรกนะนี่ที่ผมมา โลกแอดมินแล้วผมใช้ skill ไม่ได้เว้ยคนดูผมโดนต้มตุ๋นหรือเปล่าวะเฮ้ย ใช้ skill ไม่ได้เว้ยแต่ M1 ได้นะ skill Z อะ เฮ้ยเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมมาอยู่ในนี้ก็ต้องฆ่าตัวตายใช่ไหมเนี่ยโอเค ฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนผมว่า map นี้มันน่าเหมือนเป็น map แอคเหรอแบบแอคเพื่อนเหรอ เฮ้ยมันตามผมมาว่ะ ไม่เป็นอะไรวะเฮ้ย skill ผมใช้ไม่ได้เหมือนมันน่ะ เป็นเพราะอะไรวะผมต้องฟาร์มเหรอ มันก็ไม่มีให้ฟาร์มนะเฮ้ยผมใช้ skill เมื่อกี้ได้ได้ไงวะ cooldown ด้วย1 นาทีอย่างเงี้ยเหรอ อะไรอ่ะ command เหรอ ไหนผมขอลองดูนะ ทับ god อ่ะ ผมจะลองทับตามมันดูนะ น่าจะใช้คำสั่งเอานะครับผมในการแบบนี้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน นะคนดู ทับ i2 โอเคอะ i2 อะแล้วก็ขีดนะครับผมตามด้วยชื่อเราเนาะใช่ไหม ใช่ไหม to name ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอะ KINGNONKD โอเค ก็ไม่ได้เลยว่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแอดมิน command อะประมาณนั้นน่าจะเป็นเกี่ยวกับคนที่เติมแบบพลังแอดมินนี่หรือเปล่า เอาน่าจะใช่นะคนดูเอาเป็นว่าผมเนี่ยได้มาแล้วนะแต่ไม่ใช้ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เสียฟรีเลยนะครับผมคนดูแม่งแล้วแม่งเจออะไรเนี่ย animal เหรอ อะไรก็ไม่รู้อ่ะใน map เนี่ย โอ้โหพีชโอ้โหดูโอเหรอ คือมันอยากได้แบบพวกแบบของฟรีจาก map เนี่ยนะ อะไรวะ ฮะน้องแค่นี้เองจะเติมเหรอ map อย่างเงี้ยนะ จะให้ฉันเติมเหรอโอ้พระเจ้าคนดู Roblox สมัยนี้เป็นยังไงกันแล้วเนี่ย เจ้า map เถื่อนเขายังเติมกันเหรอ พระเจ้าสุดยอดครับผมคุณดูโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมอยากได้เซิร์ฟแบบที่มันใช้ skill ได้แบบเหมือนเมื่อกี้อันแรกของเรานะถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟเลยดีกว่าคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมครับผมมาอีกเซิร์ฟนะ อุ้ยเซิร์ฟนี้มีคนใช้ของว่ะ โอ้ยเอาเรื่อง ผมมาใน Roblox Blox Fruits เถื่อนนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะ แบบมันจะไม่มีเกาะที่แบบอยู่ไกลกันนะมันจะแบบ อย่างเงี้ยเหมือนเอาแบบ แล้วแหลกนะครับผมเหมือนเอาแบบมาใกล้ๆกันเนาะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟนี้นะครับ มีอะไรให้เราจัดบ้างเอาอีกแล้วมันต้องเติมจริงๆเหรอวะ คนดู มันต้องเติมจริงๆเหรอหรือว่าต้องทำยังไงอ่ะ แค่ผมเห็นมันก็เก็บกล่องกันแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยเอาดีๆ map Blox Fruits สมัยนี้เป็นอย่างนี้แน่น่ะ ดูดิ ดูครับ แล้วของกูมาจากไหนเนี่ยผลปีศาจหรืออะไร อยากจะรู้ตรงนี้นะครับผม โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย วันนี้นะครับผมก็ได้ลองอะไรใหม่ๆเนาะ <laughs> ก็คือแบบมาเล่นเซิร์ฟเถื่อนอะแบบหลายปีแล้วที่ผมไม่ได้ทำคลิป แนวเนี้ยนะวันนี้เราก็ดีใจครับที่เจออินด้าด้วยนะครับผมตัวปลอมนะคนโดแล้วก็ได้ซื้อ3ดาบโยรุนะครับผมที่เราไม่สามารถจับต้องได้ในเกมจริงๆนะ โอเคก็ถือว่าสนุกดีนะครับผมในการที่กลับมา เล่นเซิร์ฟเถื่อนในวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมน่าจะมาอัดกับนูเปอร์แล้วนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้คุยกันด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นกว่านี้ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน see you see you รักนะเจ้าอ้วนจุ๊บๆ